สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำไข่ฟูซูเฟล่นะครับ ก็จะเป็นการทำแบบแยกไข่ขาวไข่แดง ใช้ไข่ขาวกับไข่แดงอย่างละ 3 ฟองครับ จากนั้นก็ตีไข่แดงนะครับ ตีให้เนื้อเนียนนะครับ แล้วก็พักตั้งไว้ แล้วก็ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู ตอนตีไข่ขาวใครจะใส่น้ำตาลเป็นเมอแรงทำเป็นขนมหวานก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ปรุงอะไรเนาะ ตีให้ขึ้นฟูยอดแหลมแบบนี้ แล้วก็ตั้งกระทะใส่เนยรอให้เนยละลายดีแล้วเราก็ใส่ไข่แดง ตอนใส่ไข่แดงเราก็กลิ้งกระทะให้มันทั่วๆหน่อย จากนั้นเราก็รอไข่แดงให้เขาแห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็นำไข่ขาวที่เราตีฟูเมื่อกี้มาใส่ไป แล้วก็เกลี่ยหน้าให้ทั่วๆนะครับ เกลี่ยให้หน้ามันทั่วๆเรียบๆเลย จากนั้นก็ไปตั้งบนกระทะใช้ไฟอ่อนนะครับ ปิดฝาให้สนิท แล้วก็รอไปประมาณ 5 นาทีนะครับ น้องสุกแล้วขอบๆน้องก็จะร่อนแบบนี้นะครับ คว่ำใส่จานนะครับ แล้วเราก็ตัดครึ่ง <laughs> นี่ครึ่งแล้วเหรอ ตัดครึ่งแล้วก็ประกบกันนะครับ แล้วก็ตัดอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ไข่ฟูนุ่มๆแบบนี้ ลองทำดูครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเมนูไข่เมนูหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามได้เลยครับ ขอบคุณครับ